แล้วเยนั่นน่ะ
ไปยึดไปยึดไปยึดจ้าไปยึด
ฉันเพิ่งรู้นะว่าเยนั่นเนี่ยก่อนที่จะมีผัวคือเยนั่นมีผัวเยอะมากนะ
อ่า
แล้ววันออฟผัวฉันเพิ่งรู้ว่าคือเมื่อวันอาทิตย์เนี่ย
อืม
มีทหารคนหนึ่งอ่ะต้องโทรมาเหมือนสัมภาษณ์ฉันอะ
อืม
ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ปฐมอโศก
อ่า
ไหนเล่าซิหน้าทีแรกเลยเกิดอะไรขึ้นก็เล่าอย่างเงี้ยเล่าไปอย่างเงี้ยทหารมาโทรมาถามเงี้ย
อืม
ก็ทหารน้องกันแหละ
อืม
โทรมาถามเราก็เล่าไปตรงๆอย่างเงี้ยไม่มีอะไรปิดบังคือเล่าเมื่อไหร่มันก็เหมือนกันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นี่ก็คือเราก็บอกว่าไปดูที่บุญนิยมทีวีจะดีที่สุดแล้วเสร็จแล้วพอทหารวางสายไปเสร็จปุ๊บก็มีพี่อีกคนนึงเนี่ยโทรมาคนนี้ใหญ่มากเลยนะไม่ได้เป็นทหารนะเป็นพลเรือนใหญ่มากก็เลยเล่าว่าเนี่ยเชื่อพี่เถอะนะต้องไอคนนี้แน่ๆเลยฉันที่กำลังเดินเดินอยู่ฉันต้องหยุดเพราะเสียงโทรศัพท์มันดังมากอะแล้วคนเดินอะ6
อืม
คนน่ะฉันต้องหยุดเดินแล้ววิ่งเข้าบ้านนะแล้วปิดล็อกบ้านแล้วขึ้นห้องนอนแล้วก็ไปเปิดประตูเปิดฟังเสียงพี่คนนี้ว่าไหนพี่ว่าไงนะพี่ว่าต้องไอคนนี้คนนี้แน่ๆเลยที่มันสั่งอะนะเพราะว่าคือเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ว่าตอนนั้นเนี่ยเยนั่นเยนี่เนี่ยนะมันเป็นเมียคนนั้นเมียคนนี้นะก่อนมันเป็นเมียนี่นั้นเป็นเมียนั่นมาก่อนแล้วน้องรู้ไหมเมื่อ10
อืม
ปีที่แล้วมันเป็นเมียคนนั้นอุ้ยตายอันนี้มีผัวเป็นจิตอาสาด้วยเหรอ ฉันก็ว่าผมเป็นหัวที่บ้านมันเยนี่
ตายแล้ว ทำสแลกด่วน
หนึ่ง มันคือแบบว่ามันคือมันแบบคือทำไมกำแพงดินมากอ่ะเข้าใจป่ะ
โอ้
ทำไมมันผัวเยอะขนาดนี้วะ ตั้งแต่เรียนหนังสือ
ตอนเรียนหนังสือก็เยอะนะ
ว่า เยอะตอนเรียน
พระเอกไม่พระเอกก็ไม่เว้นนะตอน
ไม่ใช่ตอนที่จะขึ้นม.4
อืม
ตอนที่ขึ้นม.4 มากรุงเทพ
อืมอ้าวแล้วเขาไลน์มาแล้ว
ไม่
มามีผัวเป็นนักมวยไง
อ่าใช
มามีผัวเป็นนักมวยไงแล้วพี่น้องเนี่ยพี่สาวต้องมาตามออกมาจากค่ายมวยเยนี่มาอยู่ค่ายมวย
่ อ่าเออเออเออ ใช่เอากลับเชียงใหม่
คือมวยอ่ะเขาไปต่อยที่เชียงใหม่นางนี่มาต่อยต่อที่กรุงเทพ
เออ
แล้วเสร็จแล้วอ่ะเจอนักมวย
รู้สึกอยากเป็นกระสอบทราย
แล้วก็ต้องเอาลากกลับไปเชียงใหม่พอกลับไปเชียงใหม่ปุ๊บไอ้โรงเรียนเนี่ยมันเขาแบบเขาสอบไปเสร็จแล้วอ่ะทีว่าพี่เขยเนี่ยเป็นข้าราชการใหญ่ก็เลยไปฝากเข้าโรงเรียนรัฐได้
<laughs> อืม อ่า อืม
ก็เลยเรียนที่โรงเรียนรัฐก็เป็นดรัมเมเยอร์ไปเป็นไอ้นู่นอันนี้ไปเรียนจบปุ๊บก็เรียนมหาลัยต่อก็มีแฟน
เป็นดรัมเมเยอร์อืม อืม อ่า
พอจบปุ๊บก็เลิกกับแฟนไปคนนี้ก็ไปอเมริกา
อ่า
ก็มีแฟนคนนึง
อืม
พอแฟนคนนึงแล้วกลับมาเมืองไทยปุ๊บก็มามีแฟนแล้วแต่งงาน
อืม
เสร็จสับไปแล้วปุ๊บว่าพอไม่แบบครอบครัวไม่ดีอ่ะครอบครัวไม่เรียบร้อยก็แบบคือเป็นคนที่แบบแจ๋วอ่ะไปไหนมาไหนก็แบบว่าคนก็ชอบความแจ๋วอะไรเงี้ยความแจ๋ว
อ่า อืม อ่าเป็นคนแจ๋วคนหนึ่ง
เป็นคนแจ๋วคนหนึ่งอย่างเงี้ยวันนี้ก็มีแฟนเป็นจิตอาสา <laughs> ฉันบอกมันไม่เชื่อมีแฟนเป็นจิตอาสาด้วยเว้ย
จิตอาสา เขารักกันมาก่อนหน้านั้นแล้วอืมอืมใช่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเขาชอบคนหล่อใช่ไหม
ตั้งแต่เขาชอบคนหล่อ
แล้วเสร็จแล้วสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าก็เนี่ย แล้วเล่าเสร็จฉันบอกว่าตายแล้วพี่หนูปวดหัวจังเลยพี่คนนี้บอกแบบเดี๋ยวพี่พาไปบำรุงราษฎร์ <laughs> เรื่องมันก็จบลงในประการราชนี้แล้วพี่น้อง
ดีนะไม่พาไปพระรามเก้า